ข่าวด่วนวันนี้ นายกรัฐมนตรีแถลงการภายหลังการประชุมครม.วันอังคารที่ 11 พฤษภาคม 2564 ใครเป็นโควิดรักษาฟรี เยียวยาโควิดระลอกใหม่เราชนะม33 บัตรคนจนคนละครึ่ง ฟังรายละเอียดได้เลยนะครับ
ประชาชนและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้อำนวยการศบคด้วยนะครับ ก็จะขอมารายงานความก้าวหน้าของผลการดำเนินมาตรการต่างๆที่ได้มีการสั่งการลงไปแล้ว เพื่อจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่คลองเตย นะครับซึ่งผมก็ได้ติดตามมาอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นพื้นที่ใจกลางเมือง มีประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับและก็ส่งผลกระทบกับชีวิตความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องเป็นจำนวนมากเรื่องนี้ผมในฐานะผอ.ศูนย์ศบคกรุงเทพและปริมณฑล ก็ได้สั่งการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานได้ระดมสรรพกำลังเข้าป้องกันการลุกลามอย่างเต็มที่ โดยมียุทธวิธีที่สำคัญในการเอาชนะศึกครั้งนี้ก็คือ การระดมตรวจเชิงรุกให้ได้มากที่สุดในพื้นที่เป้าหมาย โดยนับตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เรามีการตรวจไปแล้วมากกว่า 70,000 ราย ในชุมชนที่มีความเสี่ยงเฉลี่ยก็คือ 7,000 รายต่อวัน ผลที่เกิดขึ้นนะครับเราสามารถระบุตัวผู้ติดเชื้อและทำการคัดแยกผู้ติดเชื้อไปรักษาได้อย่างทันการนะครับ รวมทั้งแยกผู้ที่มีความเสี่ยงจากการอยู่ใกล้ชิดนะครับไปกักตัวเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่อ เพื่อจำกัดวงการ แพร่ระบาดให้แคบที่สุดและก็สั้นที่สุดนะครับ ดังนั้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านก็อาจจะเห็นยอดผู้ติดเชื้อต่อวันเพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการตรวจเชิงรุกแบบปูพรมของเรานะครับ ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันในช่วงนี้อาจจะยังมีขึ้นมีลงอยู่บ้าง แต่ทาง ทีมแพทย์นะครับก็เชื่อมั่นว่าด้วยวิธีนี้จะทำให้เราควบคุมสถานการณ์ได้ในไม่ช้านะครับและก็ยอดผู้ติดเชื้อจากในพื้นที่จะค่อยๆลดลง ล่าสุดนะครับยอดผู้ติดเชื้อในกรุงเทพเริ่มทรงตัวซึ่งก็เป็นแนวโน้มที่ดี แต่เราก็ยังคงไม่นิ่งนอนใจนะครับจะต้องดำเนินการตรวจเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงต่อไปให้มากและเร็วที่สุด ในขณะเดียวกันก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับเราต้องเร่งระดมฉีดวัคซีนเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนให้มากที่สุดเพื่อจะตัดวงจรที่เรียกว่าสะเก็ดไฟ ที่ปะทุอยู่ในเวลานี้นะครับจนวันนี้ได้มีการฉีดวัคซีนในพื้นที่คลองเตยไปแล้วมากกว่า 13,000 คนประมาณ 30% นะครับของเป้าหมายที่จะต้องฉีดให้ได้อย่างน้อย 50,000 คนในพื้นที่ปทุมวันที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วมากกว่า 50% ของเป้าหมายประมาณ 14,000 คนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วทั้งสองเขตฉีดได้มากกว่าวันละ 2,000 คนนะครับ โดยผลการดำเนินงานจากคลัสเตอร์คลองเตยจะเป็นแนวทางในการจัดการกับการแพร่ระบาดในพื้นที่อื่นของกทมและปริมณฑลรวมทั้งต่างจังหวัดด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่เราใช้ sandbox ที่เราลากออกมาแล้วเนี่ยดำเนินการนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงพื้นที่สีแดงอะไรเหล่านี้นะครับวันหน้าถ้ามันเกิดการแพร่ระบาดต่อไปอีกเราก็ใช้ แนวทางนี้ปฏิบัติต่อไปนะครับ เรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่ารัฐบาลจะดูแลค่ารักษาพยาบาลออกค่าใช้จ่ายให้ประชาชนทุกคนตามสิทธิ์ตั้งแต่การตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงการรับวัคซีนการชดเชยกรณีได้รับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนและการรักษาพยาบาล ในกรณีโรงพยาบาลเอกชนรัฐจะอุดหนุนค่าใช้จ่ายไปที่โรงพยาบาลเอกชนเพิ่ม25%ทุกรายการ หากมีประกันส่วนบุคคลให้โรงพยาบาลเรียกเก็บประกันส่วนบุคคลก่อนนะครับที่เหลือให้เรียกเก็บกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.โดยห้ามโรงพยาบาลเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากประชาชนหากฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมายนะครับ กรณีที่เกิดความเสียหายต่างๆไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บเจ็บป่วยต่อเนื่องเสียอวัยวะพิการ ทุพพลภาพถาวรหรือเสียชีวิตสามารถยื่นขอรับเงินเยียวยาได้จากสปสช.นะครับ และยังมีค่าประกันสำหรับบุคลากร <coughs> โทษครับและยังมีค่าประกันสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งได้เสียสละ เสี่ยงภัย นะครับทำงานอย่างหนักแสนสาหัสในขณะนี้นะครับ ในการปฏิบัติภารกิจโดยวันนี้ <coughs> ผมได้ พบกับนายกสมาคมประกันภัยนะครับ ได้มีการทำกรมธรรม์ประกันภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานใกล้ชิดผู้ติดเชื้อจำนวน 270,000 ราย วงเงินความคุ้มครองมากกว่า 20,270,000 ล้านบาท ในกรณีเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตหรือรายละ1 ล้านบาทและต่อกรณีนะครับอันนี้ก็คุณอาอย่าไปฟังที่มันไม่ใช่ข่าวจากรัฐบาลนะครับเดี๋ยวก็สับสนโอลหม่านไปหมดแล้วดูแลทั้งหมดทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่บุคลากรต่างๆด่านหน้าทั้งหมดดูแลทั้งหมดนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือผมต้องขอร้องให้ทุกท่านระมัดระวังตัวเองที่สุดนะครับเรายังไม่พ้นจากการแพร่ระบาดในระลอกนี้ ขอให้ป้องกันตัวเองให้เต็มที่ <coughs> จากข้อพิสูจน์ทราบมาแล้วจะเห็นได้ว่าผู้ติดเชื้อจำนวนมากในรอบนี้เป็นการติดเชื้อในครอบครัว ในหมู่เพื่อนฝูงที่ทำงานนะครับสถานประกอบการต่างๆซึ่งมันก็เป็นการยากที่ภาครัฐจะลงไปควบคุมดูแลได้ทั้งหมดดังนั้นถ้าเราร่วมมือกัน เราจะชนะศึกครั้งนี้ได้ทุกคนต้องมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันนะครับและเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมเจ้าที่ทุกคนทั้งหมอพยาบาลเจ้าที่สาธารณสุขอาสาทุกคน อาสาสมัครทุกคนนะครับได้เหน็ดเหนื่อยกับภารกิจอันใหญ่หลวงในครั้งนี้ ผมอยากให้พวกเราทุกคนนะรวมทั้งสื่อมวลชนมีส่วนร่วมในการช่วยชาติช่วยชุมชนของท่าน ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้นะครับขอให้คำนึงถึงผลกระทบจากการแชร์ข่าวสารที่ไม่รู้ที่มายังสงสัยไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องแน่นอนมันอาจจะสร้างความวุ่นวายสับสนให้แก่สังคมยิ่งกว่านั้นเรายังมีทั้งผู้เจตนาหรือไม่เจตนาสร้างและเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่เรียกว่า fake news ผมขอให้หยุดการกระทำเหล่านี้นะครับเพราะจะเป็นการซ้ำเติมเพิ่มความเดือดร้อนความเสี่ยงให้กับตัวเองคนรอบข้างและประเทศชาติ ผมได้สั่งการและย้ำให้เจ้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบและจะดำเนินการทันทีหากพบการกระทำผิดนะครับตามกฎหมาย ดังนั้นผมขอให้ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อประเทศชาติและส่วนรวมพวกเราจะสามารถก้าวผ่าน วิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันได้นะครับ นอกจากการควบคุมสถานการณ์ที่เป็นเรื่องเร่งด่วนเฉพาะหน้าแล้วสิ่งที่ผมและรัฐบาล พยายามคิดวางแผนทุกวันก็คือเราจะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนจากผลกระทบที่เกิดขึ้นได้อย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องการปิดสถานที่ต่างๆผมก็ได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดติดตามดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อจะควบคุมสถานการณ์ในแต่ละจังหวัดได้นะครับ ปิดกั้นการลักลอบเข้าประเทศอย่างสูงสุดและประเมินสถานการณ์วันต่อวันหากจังหวัดใดโดยเฉพาะจังหวัดโซนสีแดงที่มีการปิดสถานที่และข้อจำกัดต่างๆและมีสถานการณ์ที่ควบคุมได้ดีขึ้นแล้ว ก็ให้มีการพิจารณาผ่อนคลายเงื่อนไขต่อไปนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กลับไปสู่การทำมาค้าขาย การเดินทางท่องเที่ยวได้เช่นเดิมซึ่งผมก็จะพิจารณาด้วยความรอบคอบเพื่อจะต้องรักษาสมดุลทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจที่ต้องเดินหน้าควบคู่กันไปด้วยนะครับ ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่จะทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้ก็คือวัคซีนนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้เร่งระดมฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง นะครับรวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยนะบางคนก็อาจจะอยู่ที่บ้านนะไม่สามารถมาฉีดได้ในทำนองนี้นะครับก็เร่งรัดทุกอย่างนะครับวันนี้เรารวมฉีดไปแล้ว รวมเกือบ2ล้านโดสไปแล้วนะครับตามวัคซีนที่เรามีอยู่ในเดือนนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาและเดือนนี้ก็จะมีมาเพิ่มเติมอีกนะครับโดยในแต่ละวันเรารวมฉีดวันละหลายหมื่นโดสนะครับ และจากมาตรการจัดหาวัคซีนฉุกเฉินของรัฐบาล เราได้วัคซีนเพิ่มมาในเดือนนี้อีก 3.5 ล้านโดสอย่างที่กล่าวไปนะครับบางทีเราก็ต้องค่อยๆสร้างความเข้าใจสร้างความรู้เพราะบางทีมันอยู่ในขั้นตอนการเจรจากว่าให้ตกลงได้บางทีก็มาทีละ500,000เดี๋ยวก็ขอต่อก็เป็น ล้านนะเป็น2ล้าน2ล้าน5อะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นที่น่าดีว่าน่าจะชัดเจนในถึง2ล้าน2 3ล้าน5 3ล้านโดสนะครับ3ล้าน5แสนโดส แล้วก็เราได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนในการที่จะเพิ่มศักยภาพในการฉีดได้อีกมากนะครับ ก็ขอย้ำว่ารัฐสามารถจะหาวัคซีนให้กับประชากรในประเทศได้ทุกคนอย่างแน่นอน แล้วก็จะไม่หยุดในการจัดหานะครับและสำรองใช้เพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน ซึ่งประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่เป็นศูนย์กลางในการผลิตวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทแอสตราเซเนกานะครับซึ่งผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนส์นะครับที่ได้มาตรฐานสูง ผ่านการรับรองคุณภาพจากทั่วโลกและจะสร้างความมั่นคงยั่งยืนในการต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 ระยะยาวด้วยนะครับ เพื่อจะสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจการแข่งขัน ให้กับประเทศชาติในอนาคตอีกด้วย ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ผมได้เสนอให้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาตินะครับที่จะต้องดำเนินการอย่างครบวงจรทั้งการจัดหาการกระจายไปจนถึงการฉีดด้วยเพื่อจะเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเรานะครับ สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นจะเป็นจริงไปไม่ได้เลยหากพี่น้องประชาชนในประเทศไทยไม่มาเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมาเข้ารับการฉีดวัคซีนกันให้มากที่สุดประเทศไทยเราจึงจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับผมขอยืนยันว่าวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้าทุกชนิดได้มีการตรวจสอบคุณภาพประสิทธิภาพความปลอดภัยโดยได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับและขณะนี้ก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกมีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคนรวมทั้งผู้นำประเทศทั่วโลกนะครับก็เห็นจากในภาพข่าวอยู่แล้วนะครับในวัคซีนที่เรานำเข้ามานี่แหละผู้นำประเทศหลายประเทศก็ได้ฉีดไปแล้วนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกก็ต่างยืนยันว่าวัคซีนโควิดทุกชนิดสามารถป้องกันการป่วยรุนแรงหากติดเชื้อและป้องกันการติดเชื้อ ป้องกันการเสียชีวิตได้เกือบ 100% ส่วนโอกาสในการเกิดผลข้างเคียงนั้นมีน้อยมากนะครับหากเปรียบเทียบกันแล้ว กับโอกาสในการติดโควิด และการเสียชีวิตจากโควิดนั้นมีสูงกว่านะครับการฉีดแล้วเกิดผลข้างเคียงหลายพันเท่านะครับฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับ และในการฉีดแต่ละครั้งก็จำเป็นจะต้องมีแพทย์ผู้ทำการประเมินความเหมาะสม นะคอยเฝ้าดูอาการหลังการฉีดอีกด้วยนะครับผมเองรวมทั้งคณะรัฐมนตรีสสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านต่างก็มีผู้ฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆในขณะนี้นะครับ ล่าสุดจากการเปิดลงทะเบียนยืนยันและนัดหมายการฉีดวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมและช่องทางต่างๆสำหรับกลุ่มที่มีอายุ 60 ขึ้นไป และผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังมีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า 1.6 ล้านคนนะครับสูงสุดคือกทม มากกว่า 500,000 คนตามด้วยลำปางมียอดมากกว่า 200,000 คน ซึ่งหากนับตามสัดส่วนประชากรก็ถือว่าลำปางมีสัดส่วนที่สูงที่สุดในประเทศถือว่ามีความตื่นตัวในพื้นที่อย่างดีเยี่ยมขอขอบคุณนะครับทั้งนี้ก็โดยการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องของบุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครและทุกท่านที่เกี่ยวข้อง ขอชื่นชมจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ขอให้ ทุกจังหวัดนะครับได้เร่งในเรื่องนี้ให้มีจำนวนผู้มาขอรับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดนะครับด้วยกลไกของท่านเองในพื้นที่นะครับทางรัฐบาลทางผมก็จะพิจารณาในการจัดวัคซีนลงไปเพิ่มเติมให้นะครับ ในส่วนของมาตรการเศรษฐกิจที่ครม.ได้พิจารณาในวันนี้ก็มีหลายประเด็นที่สำคัญ เช่นโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากวงเงิน 45,000 ล้าน เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนบนพื้นฐานของโอกาสและศักยภาพของท้องถิ่นของท่านเองซึ่งจะเร่งดำเนินการทันทีเมื่อสถานการณ์ของโควิดบรรเทาลงโดยจะมีคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันเป็นกลไกสำคัญภายใต้การติดตามของท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกคนนะครับ นอกจากนี้ในวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบกับการเพิ่มเงินสนับสนุนในโครงการเราชนะอีกคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 2 สัปดาห์ ซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จำนวนมากถึง 33.5 ล้านคน รวมทั้งการเพิ่มเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนโครงการม.33เรารักกันอีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์เช่นกัน และจะขยายเวลาของโครงการนี้ออกไปถึงเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งก็จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากกว่า 8 ล้านคนนะครับ รวมแล้วก็ 40 กว่าล้านนะ ทั้งหมดนี้คือการทำงานอย่างเต็มที่ของผมและผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับทุกคนทำงานร่วมกันหารือร่วมกันข้อมูลเดียวกันนะครับอันเป็นประโยชน์อันเป็นพิสูจน์ได้นะตามหลักการของทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับเราต้องคิดร่วมกันนั่นแหละนะรัฐบาลนายกเองก็ไม่สามารถจะไปรู้ได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าก็รู้ข้อมูลเอาข้อมูลมาสังเคราะห์หา ปัญหาและอุปสรรคมาให้เจอและตรงไหนที่นายกจะปลดให้ได้ก็จะปลดตรงนั้นไม่ได้หมายความว่านายกจะเอาอำนาจเหล่านั้นมาใช้ด้วยตัวเองเพราะผมก็รู้ไม่เท่าหมออยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ทำงานอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับโดยสบคบูรณาการร่วมกันนะครับทำงานต่อเนื่องทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ในการวางแผนและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับคลี่คลายสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดและบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนในการเตรียมความพร้อมในการฟื้นฟูอนาคตไทยและตอบรับโอกาสที่จะมาถึงผมให้ความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเราก็ต้องยืนตรงนั้นไปว่าเราจะทำยังไงให้มีความพร้อมในที่จังหวัดไหนบ้างได้ก่อนทั้งนี้เพื่อจะให้สอดคล้องกับมาตรการต่างๆที่ทาง องค์กรต่างประเทศเขากำหนดมานะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการแพร่ระบาดการนำคนเข้าออกประเทศอะไรทำนองนี้นะเราคิดแต่มันก็ต้องดูหลักการสำคัญของประชาคมโลกเขาด้วย สุดท้ายนี้ผมก็กราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าในขณะนี้เราคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกกำลังเผชิญสถานการณ์ เผชิญหน้ากับศัตรูตัวร้ายที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อนที่ชื่อว่าไวรัสโควิด -19 และทางเดียวที่เราจะเอาชนะศัตรูตัวนี้ได้ ก็คือการร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันแก้ปัญหาไม่ใช่การขัดแย้งหรือแตกแยกกัน อนาคตของประเทศไทยต่อจากนี้จะขับเคลื่อนไปได้อย่างมั่นคงเพียงใดขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน นะครับที่จะต้องรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวก้าวเดินไปพร้อมกันวันนี้ไม่ใช่เวลาทำการเมืองทั้งสิ้นนะครับเป็นเวลาที่ทำให้บ้านเมืองให้ประเทศของท่านให้ประชาชนของท่านอันเป็นที่รักที่เลือกท่านเข้ามาทำงานทั้งหมดนั่นคือหน้าที่ของรัฐบาลในเวลานี้นะครับก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมนะครับแก้ปัญหากับเรามาโดยตลอดนะครับอะไรที่ยังมีปัญหาขัดข้องไม่เข้าใจก็สอบถามมาก็ยินดีให้หน่วยงานเขา ต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ